สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ นี่ ทองคำครับเมื่อคืนที่ขาดไปนะครับ เอฟ ซี ว่าทำไมไม่ผูกไว้พุ่นนะ เพราะแต่ว่าคุ้ยหาย ทำไมไม่ผูกไว้พุ่นนะ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปนะครับพี่น้องแต่คนเบิ่งคลิปเพิ่นสิฮู้ว่า เฮาผูกแต่ว่าเสือกเพิ่นขาดนะครับ แล้วเพิ่นไปใส ไปเห็นอยู่ใสไปนำใสไผมาจับกลับ ก็สิเห็นนะครับในคลิป ในคลิปมีตั้งแต่ไปนำจนหอด ไอ้ จับกลับมาบ้านได้นะครับ ยาวๆเลยนะครับคลิปเมื่อคืน นี่สิพามาเบิ่งครับนี่ ทองคำที่จับมาเมื่อคืนนี่เป็นควายตัวผู้นะครับอายุก็ประมาณสองปี สองสามปีนี่แหละครับโดยประมาณนะครับเนื่องจากมือว่านบ่ได้ผูกไว้ในคอกนะครับ ลามไว้ต้นต้นบักม่วง แล้วพอดี กันหน้าข้างๆนี่หน้านานวลมันมีควายตัวแม่นะครับ เพิ่นก็หืดฮัดหืดฮัดห่าวว่าสันเถาะอยากไปหาเขา ก็เลย ห้นยางอ้อม ยางส้นดินดูดดินส้นดินนะครับยางอ้อมไปอ้อมมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาผลสุดท้ายเสื้อขาดครับ <coughs> ก็เลยได้มาหาควายน่ะนวลก่อน แต่ว่าควายน่ะนวลมันเป็นควายแม่ลูกอ่อนนะครับลูกมันก็ฮ้องบาดนี้ ปะนางว่าโอ้ผุ่นควายบักอ้วนมันฮ้องพุ่นนะ เขามาซื้อแม่มันไปลูกมันเลยฮ้องพุ่นนะ ก็เลยบ่สนใจนะครับเพอมันมืดแล้วก็เลยบ่ได้สนใจอีหยังบัดนี้เพิ่นก็ ยางหลวงไปพูนหน้าบักอ้วนหมดละ หน้าน้องนะครับ ที่ควายหลายๆในคอกน่ะ ไปวนเขาแต่ว่าเขาไปหาเขาบ่ได้เขาอยู่ในคอก ก็เลยลวงไปหน้าเมื่อคืนนะครับที่เพิ่นผูกควายไว้อยู่ในกันหน้าเมื่อคืนที่ไปนำจับกันนั่นแหละ อยู่พุ่นมีควายแม่นะครับ เขาใกล้บ่ได้ครับ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ดอกว่าทำไมไม่ช่วยกันจับทำไมไม่รัดช่วยกันทำไมไม่มีแต่คนยืนดูไม่มีใครจับช่วยเลยเพิ่นว่าเพราะว่า หนึ่งแหละครับถ้ากลางเว้น ถ้ากลางเว้นนี่บ่าวโทนสิ ตู่หลูอยากเล่นเหรอตีเลย เพิ่นสิมาเล่นน้ำเฮาไหม คือถ้ากลางเว้นนี่สิซอย ซอยเพิ่นจับได้อยู่นะเพราะว่าทองคำเพิ่นก็สิฮู้จักบ่าวโทนอยู่นะครับ แบบฮู้จักอยู่แต่ว่ากลางคืนนี่ บ่กล้าเข้าใกล้นะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่เห็นหน้าเห็นตาเฮาแล้วเพิ่นก็ บ่คุ้นกลิ่นเฮาปานใดนะ <coughs> ก็เลยแค่ได้แค่เฝ้านะครับเฝ้าเพื่อที่สิบ่ให้เพิ่นไปทางอื่นต่อแล้วก็พากันยื่นที่เป็น เป็นอ้อมไว้น่ะยื่นอ้อมไว้เพื่อที่สิบ่ให้เพิ่นย่างหนีไปทางอื่นนะครับ ล่อปูมาให้ปูไปจับนะครับแล้วก็ปูสิคุ้นเคยกับเพิ่นมากที่สุดเพิ่นสิจำเสียงปูได้จำกลิ่นปูได้นะครับก็เลยต้องถาปูเพราะว่าเพิ่นขาดเมื่อคืนคือ ขาดจำเข้านะครับบ่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับพี่น้องก็เลยเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เฮาบ่ไปบ่ไปซอยจับ หนึ่งเราบ่อยากให้เพิ่นตื่นตระหนกตกใจแล่นหนีไปทางอื่นสองเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่ผูกเพิ่นไว้ตอนแรก เป็นหยังคือขาดขาดไปได้ยังไงนะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง <laughs> มาเพื่อหยังล่ะ เฮ้เบิ่ง มาเพื่อเฮาแหม เอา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  เอาเอา อยากเล่นน้ำเฮาได้เฮาบ่สนใจกับมาเขี่ยมาเก้านะ เดี๋ยวสิพา เอาไปให้แม่หน่อยขันซะเลยนี่ <laughs> เนี่ยจับเขาไปให้แม่หน่อยขันซะเลย นี่พี่น้อง มองที่ผูกทองคำไว้เมื่อคืนครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ร่องรอย ความห้าวนะครับเนี่ยเห็นบ่ ยางยำยางส้นขี้ดินแตกหมดนี่ นี่เบิ่งเสือก เบิ่งเสือกที่ผูกไว้ครับนี่ เบิ่ง มันยางเกี่ยว นี่ นี่ ขาด ปึ๊ด นี่ครับ นี่ส้นแตกหมดนี่ เห็นบ่ดิ นี่คือร่องรอยนะครับที่ ผูกมองผูกทองคำไว้เมื่อคืนนั่นแหละ ก่อนที่สิขาดเสือกไปนะครับ <coughs> ความห้าวของควายผูนะครับ ควายเพิ่นเต็มวัยนะครับเต็มหนุ่ม เพิ่นห้าวนะครับ เดี๋ยวไปเอาขอนก่อนพี่น้องมา ให้เพิ่นตอก หลักเฮ็ดไอ้ ของงัว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนประวัติของทองคำนะครับพี่น้อง ทองคำเป็นควายบ้านๆเฮานี่นะครับพี่น้องเป็นควาย พื้นบ้านเฮานี่แหละแต่กี้ก็มีเพิ่นสิเลี้ยงควายหลายนะครับ งัวเพิ่นสิเลี้ยงอยู่แค่ แม่เดียว เลี้ยงควายหลายนะครับในคอก แต่ว่าควายเพิ่นก็ขายออกทุกปีนะครับ แล้วบัดนี้ พอ หลังๆมางัวมีราคา ก็เลยขายควายออกไปซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ พอซื้องัวมาเลี้ยงแล้วงัวก็ราคาตกนะครับตอนนี้ก็เลยค้างคอกครับ งัวค้างคอกเขาเอิ้นนะครับ <coughs> แต่เหลือทองคำไว้ตัวเดียวนะครับควายกระเทิน เอาไว้เป็นพอคอกประมาณนั้นนะครับ ให้ในคอกมีควาย ก็เลยยังเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ ทองคำควายกระเทินครับ เมื่อคืนจูงทองคำกลับบ้านครับเมื่อคืน <coughs> อ่ะพี่น้อง พอดี จูง มือนั้นย่างผ่านนะครับ เห็นนกมันบินออกจาก เหงาอันนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดห้างเอียงเหรอเนี่ยนี่ เฮ้ยพี่น้อง ใช่ล่ะ ห้างนกครับ เออ คือหาหมองเฮ็ดห้างได้ดีแท้ ในเงาใหม่ครับ นี่ เงา ม่วง เงาม่วงที่เที่ยวออกนะครับแล้วเพิ่นก็ไม่เห็นห้างอยู่แนวนี้ไหม ว่าไอ้ ว่าห้างของที่เฮ็ดอยู่หม่องตู้รู้อยู่นั่น ว่าคักแล้วอันนี้คักกว่าห้างนั่นอีก ห้างนกครับ เขาท่าได้ล่ะ เออเพื่อก็สรรหาหม่องเฮ็ดห้างเนาะแต่ว่าถ้าแม่นตอนนี้นี่บ่ได้ย้ายบ่ได้เผาบ่ได้อิหยังไปเนี่ย สิเป็นห้างที่ ฝนก็บ่ถึกลมก็บ่ถึกเลยเลย สิอยู่ดีแห้งนะห้างนี้นี่ อยู่ในถ้ำอยู่ในอันนี้นะ เออ นกต้นน้อยๆจักนกซื้อหยัง บ่ฮู้ชื่อมัน เบิดแล้วครับมีอยู่ห้างเดียวนั่นล่ะ เตาถ่านครับ เมื่อคืนถ่านรู้ ไม่ เมื่อไปหลายสอบอยู่ปูวะสุดเลย แอนกลางเลย มันรู้แล้วมันพังลงนะครับมันพังลงมันก็สิไหมเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นมันเกิดเป็นขี้เถ้านะครับ นี่สภาพ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพื่อนเฮ็ดของงัวครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ